ได้กันแล้วตะกี้ดิ
เอานั่นนะตะกี้เลย
เอาวันนี้ป้ามาพบหลวงจงครับอ่า กินอะไรครับในหลวง
ยอดยาหลวงกับ
เดี๋ยวจะลอง
ยวบยวบครับ
อ่ามีกับข้าวได้บ้างวันนี้ครับลุยได้ไหมนี่นะ
แกงแกงงัวครับ
อ่า
เดี๋ยวกายนี่โอ้ยไม่รู้โอ้ยอะไรกับ
หอย หอยได้หอยได้หลาย
จุ๊บแจ้ง
เมื่อเมื่อร้อยโลเนี่ยเดี๋ยวไม่ใหญ่
อ่า
อ้อยจุ๊บแจ้ง
อ่า
อ้อยปากแดง
มีอะไรเก่งเก่งเลี้ยงอ่าร้อยนะนี่เครื่องกา
แกงเลี่ยงปักร่วมกับ เดี๋ยว
หมู
เดี๋ยวอันแกงหมูกับ
อ่าหมู
อันนี้ปักนอหลวงเนียงนก
อ่า
แล้วก็หลูกเกลือกับ
อ่า
ซึ่งต่อจากอะไรทดการเก่ง
ซึ่ง
แล้วก็
ลืมเลยล่ะ
อ่า
หน่อไม้ ต้มจุ่มกับ
อ่าซึ่งเราตอนนี้อยู่อยู่ไหนครับนี่
มานั่งกับ
มาทำอะไรครับวันนี้ครับ
มาใต้เอ็มวีกับ
ไอ้ยาพระเอกไหมนี่
จับปลาเรือกับ
<laughs> โอ้ก็เป็น <laughs> เป็นเรื่องมาจากมาจากก้อนมาเป็นมอบอ่า
มัน
คนเป้ารบได้แล้ว
<laughs> ไม่หรือโป้โป้เปื่อน
เออ วันนี้ก็มาเตรียมการนั่นนี่มากันลุยนะครับนะ มากันอ่าบุคคลสำคัญในมานั่งมาตั้งมัดตั้งปีเลยครับ อ่านี่ นี่ นะครับ เราเล่บรรยากาศนะครับ เราอยู่กันตรงนี้มานั่งสตูนนะครับต่อเจ้าก็เปิดกองนะครับอันนี้เจ้าของเพลงครับเพลงอะไรครับฝากเพลงหน่อยค่ะ
ไม่มีใครย้ายไปว่าโล่งค่ะ
อ่าตอนนี้กำลังมาใน TikTok เลยนะครับ
ใช่ฝากด้วยนะคะฝากติดตามใน TikTok ด้วย
อ่าไปเล่นกันได้ ครับ
น้ำกชพร
อ่า
ไม่มีใครย้ายไปว่าโล่งค่ะ
ครับพรุ่งนี้จะถ่าย เอ็ม วี กันนะครับเปิดกองอย่างยิ่งใหญ่
อลังการ
อืมงานช้าง อ่าฉากมีแต่เปลว
ยังไม่กลัวพี่ใต้กลางวันไม่รู้
ยิ่งยิ่งทำเพลงก้าวเปลวทุกทีแล้ว <laughs> พี่เปตลอด
เออ สุดท้ายเหลือแค่ความดีเลย
กินข้าวกันนะครับกินข้าวกับหลวงจงนะครับวันนี้นะครับ
ใคร
หยบยบไหมน้อง
ยวบยวบกับ
อ่าหยบยบครับ